เออเอาก็ จะพูดประวัติ ประวัติ ตรงนี้เป็นที่ แสดงอาทิตตปริยายสูตร
อยู่นี่มีบ่
พูดถึงเรื่องของ
มีอยู่
ไฟสามกอง ไฟแห่งราคะไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะ คือ การที่พระพุทธเจ้าได้ มาตรงนี้ที่หลัง ก็เป็นสิ่งที่ น่าคิดครับ เพราะว่าตามจริงเนี่ยถ้า จากต้นโพที่พระองค์ตรัสรู้แล้วเนี่ยก็ เดินทางมานี่ประมาณทัก หกถึงเจ็ดกิโลเจ็ดกิโล แต่ว่าพุทธเจ้าไม่ได้ ไม่ได้มาไม่ได้มา เหตุผลที่ไม่ได้มาเพราะว่า บุคคลที่จะรองรับ บุคคลที่จะรองรับความเป็นพระพุทธศาสนาอย่างสมบูรณ์นั้น คือบุคคลคนเดียว คือท่านอัญญาโกณฑัญญะ อัญญาโกณฑัญญะท่านในสมัยก่อนท่านทำบุญ ทำบุญเป็นเป็นมหาการ จุลการเป็นน้องชาย มหาการเนี่ย ทำนาพี่น้องทำนา ทำนาเสร็จ พี่ชาย มหาการก็บอกว่าเราอยากจะทำบุญแต่ว่า มหาการเนี่ย จุลการเนี่ยไม่อยากทำ พี่ก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็แบ่งนาเป็นสองส่วนแบ่งนาเป็นสองส่วน เมื่อแบ่งนาเป็นสองส่วนพี่ชายมหาการก็ทำบุญถึงเก้าครั้ง แต่ละครั้งก็ปรารถนา ด้วยบุญบารมีที่ข้าพเจ้าทำนี่ขอให้ข้าพเจ้านั้น บรรลุธรรมเป็นคนแรกอันนี้คือเป็นเหตุที่ พระพุทธเจ้าไม่เสด็จมานี้ก่อนครับ หลังจากที่พระองค์นั้นตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณที่ ต้นพระศรีมหาโพธิ์เสร็จแล้วก็ เสวยวิมุตติ ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เรียกว่ารัตนบัลลังก์เจดีย์ สัปดาห์ที่หนึ่งครับ สัปดาห์ที่สองก็ไปยืนเพ่งเพ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์เรียกว่าอนิมิตตเจดีย์ อ่าเป็นสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามก็ ไปเดินจงกรมอยู่ข้างพระเจดีย์ อ่าเป็นรัตน จงกรมเจดีย์ สัปดาห์ที่สี่ก็เทวดาเนรมิตเรือนแก้วให้ อ่าพระองค์ได้อ่า เสวยวิมุตติอ่า เรียกว่ารัตน คละเจดีย์ สัปดาห์ที่ห้าก็ที่ ต้นราชาต้นอชปาลนิโคตที่นางสุชาดาได้ถวายข้าวมัทุปายาต สัปดาห์ที่ หกก็อยู่ที่สามุจลินซึ่งห่างจากต้นโพประมาณสองกิโล ทางทิศใต้ สัปดาห์ที่เจ็ดก็อยู่ที่ต้นราชายตนะซึ่งห่างจากสามุจลินไปประมาณครึ่งกิโลอันนั้นเป็นสัปดาห์ที่เจ็ด จากนั้นพระองค์ก็มาที่ต้น ต้นอชปาลนิโครธอีกครั้งหนึ่งครับมานั่งแล้วก็ พระพรหมมาอาราธนาให้ พระองค์แสดงธรรมเพราะว่าพระองค์ไม่ไม่อยากแสดงธรรม เพราะว่าธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสรู้เนี่ยเป็นเป็นธรรมะที่ ละเอียดอ่อนก็จึงไม่ไม่อยากที่จะ อ่าเรียกว่าคนที่จะรับรู้ก็ยากองค์ก็ไม่อยากแสดงธรรม อ่าพรหมจึงอาราธนาให้พระองค์นั้นแสดงธรรมเพราะว่า บุคคลที่เกิดมาก็มีอยู่อ่าเป็นประเภทว่าบัว บัวสี่เหล่าบัวที่มันพ้นน้ำแล้วก็ อ่าเหมือนกับบัวที่มันพ้นแต่ว่ายังไม่ได้แสงแห่งพระอาทิตย์แสงแห่งอรุณก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จผลได้ ประเภทที่สองคืออยู่ในระดับปริ่มน้ำเมื่อได้ได้แสงแห่งอรุณแสงแห่งปัญญาก็สามารถที่จะ บรรลุได้ ประเภทที่สามก็เหมือนกับพวกเราเนี่ยครับก็เป็นการสั่งสมบุญบารมีไป สักวันหนึ่งก็จะพ้นก็ได้แสงแห่งปัญญา ก็จะได้รับสิ่งธรรมะที่ประเสริฐได้ ประเภทที่สามประเภทที่สี่ก็คือเป็นประเภทที่ บัวใต้น้ำประเภทนี้ก็ ยากที่จะบรรลุได้พระองค์ก็จึง ได้รู้ว่าบุคคลที่จะบรรลุธรรมก็จึงมีอยู่จึงได้